Game SHONG Game Show พร้อมสำหรับคำถามข้อต่อไปไหมครับ
พร้อมค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย คุณป๊อปชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มั้งไหมครับ
อืมดูบ้างค่ะ
ซึ่งจักรวาลใหญ่ๆ ที่มีสองค่ายก็คือค่ายของ DC แล้วก็ Marvel
อ่าใช่ค่ะใช่
และนี่คือคำถามนะครับ คำถามข้อที่ 6 ข้อใดต่อไปนี้ เป็นชื่อของตัวละครในจักรวาล Marvel 1. Batman 2. Black Adam 3. Aquaman 4. Spider-Man
ข้อแรก แบทแมน แบท แบท ค้างคาว BAT แบทค้างคาว
ครับ RAT
แรดหนู CAT
Cat แมว
อืมใช่ค่ะ BAT แบทค้างคาว อืม ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นในมาเวลเลยที่เป็นตัวละครค้างคาว
เคยเห็นแต่ ค้างคืน
อ่าก็ มีบ้างค่ะเวลา เมาแล้วกลับไม่ได้
อ๋อก็เลยต้อง
ค้างคืน ข้อสอง Black Adam
อดัม
อดัม Black Adam เหรอ อืม อือหือ คือไปว่าเขาดำทำไมคะนี่มัน2022นะคะ คือ มันหมดยุคที่จะต้องบูลลี่กันแล้วอะค่ะ
อ๋อเป็นการบูลลี่
คือมา ใช่มาดงมาดำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ก็คือเป็นการกล่าวหาเขาบูลลี่เขาเหยียดเขา
บูลลี่เลยเหยียดใช่ค่ะ
ว่า
ดำ
แบ็กอดัมเนี่ยนะฮะ
ใช่
อ๋อ
อืมข้อเนี้ยคือไม่ใช่แน่ๆค่ะ
อืม
ข้อสามอควาแมน
ครับ
อืมอควาแมนน่าจะ เกี่ยวกับอควาเรียม คือต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ในอควาเรียมก็คือ
ซึ่ง อควาเรียมก็คือ
อ่า
ที่ดูพวกปลา
ใช่ใช่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำ
อควาเรียม
ใช่อควาแมนก็คือ อาจจะเป็นตัวละครที่อยู่ในน้ำ
เหมือนปลาบู่ทองว่าเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ซึ่งในมาเวลก็ยังไม่เคยเห็นตัวละครที่เกี่ยวกับน้ำ
อ้าวเป็นไปได้
ใช่ข้อนี้ตัดทิ้งเหมือนกันค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อสุดท้าย Spider-Man
ใช่
Spider แมงมุม
แมงมุม
ลายตัวนั้น
ฉันเห็นมัน
อยู่บนหลังคา
ยากจริงๆ
ทีนี้ป๊อปเหลือข้อหนึ่งกับข้อสี่ใช่ไหมคะ
ค้างคาวกับแมงมุม
ใช่อันนี้เป็นสัตว์ทั้งคู่เลย แบทแมนกับสไปเดอร์แมน
คุณป๊อปต้องตัดสินใจแล้วนะครับ
คือถ้าให้ป๊อปเลือกค้างคาวกับแมงมุม ป๊อปขอเลือกแมงมุมค่ะ เพราะ
เพราะ
แมงมุมมีใย คือ เธอจะได้มีเยื่อใยกับเราบ้าง
อ๋อ คือแมงมุมมีใย ก็เลยจะมีเยื่อใยให้กันบ้าง
ใช่คืออยากให้เขามีเยื่อใยให้ป๊อปบ้างค่ะ
และที่วิเคราะห์ก่อนหน้านี้คือ ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะใช่
ตอบเพราะแค่อยากให้เขามีเยื่อใย
ใช่ค่ะป๊อปรักเขา
รักเขาด้วย
ใช่
ป๊อปเลยตอบข้อ
สี่สไปเดอร์แมน
และสไปเดอร์แมน เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วเขาจะมีเยื่อใยให้ป๊อปไหมอะคะ
เขามีแน่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณป๊อปเก่งมากเลยนะครับ ข้อ1แบทแมน อยู่ใน DC
อืม
ข้อ2แบล็กอดัมเนี่ย
อืม
คุณป๊อปรู้จักชาแซมไหมครับ
รู้จักค่ะ
ครับผม เรื่องคล้ายๆกันครับ
อ๋อที่มีสายฟ้า
ใช่ครับผม
อืม
ข้อ3อควาแมน คือชื่อของฮีโร่ใน DC เหมือนกันครับ
แล้วอยู่ในน้ำไหมคะ
อยู่ในน้ำครับเก่งมากครับ
อ๋อเห็นไหมข้อนี้ป๊อปถูกใช่
ข้อ4สไปเดอร์แมนคือของมาเวลครับผม ไม่เกี่ยวกับเยื่อใยเลย
แล้วมันไม่มีใหญ่อะค่ะ
แมงมุมมีใยครับ
ใช่
แต่เขาอาจจะไม่มีเยื่อใยให้คุณเลยก็ได้
อ่า อืม
สมกับการเป็นแชมป์มากเลยนะครับ ค้างคืน
ใช่ ก็ค้างบ้างค่ะเวลากลับบ้านไม่ได้
รู้จักชาแซมไหมครับ
ไม่รู้จัก
กูไปไงต่อได้
<laughs> คืออะไรอ่ะเธอจะได้มีเยื่อใยกับเราบ้าง
อ๋อ หายใจเท่ากับคิด